แม่นางเอ้ยแม่เสียมน้ำไหลจังได้เสียมได้ยามเมื่อโลกมันหมุนแม่เอ้ย บุญบ่เพไปมันกันแต่งปั่นแต่ถึงฟ้า โอ้ยแม่เอ้ยกะบ่เข้าคือฝ่ายยิงกับชายต้องมีคู่ดอก เปียบ่ได้เป็นคู่นอนขอเป็นเพียงคู่เอาความเศร้ากะสวงไอ คนบ่ตายจะต้องดินลิ้นอยู่ปากยังโกบแม่ บ่าวและสาว พบก็ต้องจากกันบ้าง โอ้ยบ่ผิดทั้งดินเส้นขนาดของดอกที่นอก่อนคุณแม่ได้กับคุณพ่อก็ย้อนความรักนี้จงจำให้ว่าแต่งงาน โอ้ยแม่เอ้ยจังกะบ่เป็นบ้านตากาดชายยิงละลาพงสาลาเสียงกันข้างเลี้ยงยังมีคู่ หัวมันดามอยากทำตามเศร้าเกี่ยวแม่ เอ้ยแต่ความรักมันหมุนเกี่ยวกุญแจกันยังแน่นเสียไม้ในกะบ่มา โอ้ยถ้าขาดบ่ไม้ใช้พี่เลวนะให้นางตายสาเทียงกันบ่มีนอตนอาย แม่นางเอ้ยแม่สิติจากสิบข้างทากเรวตายังสิงูคงดอกเกิด แม่นางเอ้ยห้ามความรักห้ามความมักเม็นบริเสียมได้ แนงสวยตาย มีกฎหมายบ่มีห้ามสิลักไผก็ตามใจจนให้ละมีมังแม่เอ้ย โอ้ยคนละกันสิไปสั่งสาตะกุนบ่ได้ จนให้กะบอนเตียมีหยังเป็นหมู่มีบ่กับใครเป็นมะกอลาวดีสิขอหักกันต่อเลวตาพี่ แม่นางเอ้ยแม่สิติหรือสิขานะดาประจันนางคือมากาสิกันต้นฟัง โอ้ยดากะได้